สวนน้ำตกใช่ไหมเนี่ย
แม่ เราต้องเดินทางแนวโน้มของส้นสูงที่ไหน
ไปดูวิวก่อน อยากไปเบิ่งวิวกัน
เขาใช้ต้นไม้ เขาใช้ต้นไม้ต้นหนึ่งเลย
ใช่
แล้วก็ต้นไม้แก่ด้วย แก่มาก อีกด้วย ที่ถ่ายก็เลยที่ถ่ายแบบนี้
สวยแม่ทำฝั่งนี้สวยกว่านี่ถ่ายไปฝั่งนี้นี่
ไม่ด้วยเหรอ อยากถ่ายอ่างนั่นจังเลย
ว้าว
สวย
เอาแม่ ถ้าจะไปตามวิทยาศาสตร์คือโมเลกุลมันเปลี่ยนกันเหรอ
เป็นหิ่งไม้เลย
แม่นบ่
เนี่ย
โอ้ ก็จะเอามาแต่ไสนี่
นี่ไงเรื่องไม้เขาได้
แต่
เอามาจากสวรรค์เด้น
แต่ว่านี่
เนาะ
หินนี่
ได้มีโอกาสมาเที่ยวชมวัด
แม่นี่น่าจะไม้100 ปี
มาแล้วก็ได้เห็น
กล้องไอพี่
นะคะ แล้วก็จากอุดรธานี
กล้องแกน่ะชัดที่สุดในบ้าน
คุณจินต ใหม่ค่ะ นางสาวนะคะกรณิตเทพศรีอดุล พร้อมครอบครัวจากไฟฟ้าเข้าวัดขยายเขตไฟฟ้าด้วยปัจจัย 100 บาทนะคะ ความครอบครัวทำบุญขยายเขตไฟฟ้าให้แสงสว่างกับวัดด้วยปัจจัย 100 อีก 100 บาทค่ะ เล่มนี้ค่ะแม่ เล่มนี้ก็ว่างแล้ว แม่เขียนเลยค่ะ แม่ค่ะ
สาธุ อีมีนา
มันมีทางขึ้นอยู่ ปูโต ปูมัน
อ๋อ มีชื่อตั้งแต่อยู่
เออ มีชื่อ ครูบาศรีวิชัย ปูสุก
ว่าคนสกัดที่จริงว่า
โอ้ ว่าครูทิม
แค่ระบายสี
เศร้าหลับไม่เหมือน
แค่ระบายสีใช่ไหม
เดินดีๆ นะ
มาไปเดินกับพ่อ
รอยเท้าของไทรอน
ก็มีด้วยนะพาทำบุญเลย นี่ต้นอะไรเนี่ยมะขามเลยเหรอ มะขามป้อม
ไม่เฉพาะทำกับวัดกับคนธรรมดานี่ก็ได้
ขึ้นไม่ได้มั้งคุณแม่
นะ กับคนธรรมดาจะสามารถที่จะทำได้เนาะ
อ๋อขึ้นไปทางเทิงนี่บ่
อืม
ให้มันผ่านปีนี้นะคะให้มันผ่านปีนี้ทำ
แม่อยากขึ้นไปแล้ว
เออ
ปีนี้แหละหรือเวลาอีก
ไม่
11 วันปีหน้าก็ค่อยทำเพิ่มนะปีหน้าก็ค่อยทำเพิ่มอีกค่ะปีนี้ก็ให้ทำนะคะ
อยากขึ้นไป ฮะ ลงมาแล้วใช่ไหมเลยใส่เสื้อนี้มา
วันนี้อย่ารีรอแล้วก็อย่ารอรีนะคะสายบุญค่ะ
พีดอย่าหาเรื่องเอ้ยลูก
และใช่
ในเมื่อเราเป็นคนบุญในเมื่อเราเป็นคนดีแล้วเราก็
นะ เหรอ
อืมบ่แล้วเนาะก็ไปยืนเข้าแถว
ผีต้องฝั่งนี้จ้ะคุณแม่
อืม
ต้องฝั่งนี้ ถ้ำนาคาในราคาโหดเกินไป
เออ โอ้700 800เนาะ
ผมเลยบอยนะ โธ่คุณดาวเดี๋ยวว่าไหวไม่ได้ไปเที่ยวอะ
<chuckles>
หมาไปลองแผนไว้เอง
ไปลูกไปเดินไปเลย
ไปห้างเซ็นทรัลอุดรนะ
ไปดูภาษา
แม่พืชก็คือมดไง มด แล้วก็ กับรา
ไป
อยู่ไหน อุดรธานี
วุ่นวายนำแต่อุดรธานีเนาะลูกเอ้ย
อันนี้คือสูงสุดแล้วแม่นบ่
มีทั้งตึกที่ห้องเนี่ย
อืม
เป็นโลกอวกาศ
ดำเลยนะครับไปเนี่ย
เออบ่ได้พากัน
ดำแน่แดดอย่างนี้ดำแน่ๆ